สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กัลนะคะ มาแล้วค่ะกับการไลฟ์นะคะ ให้คำปรึกษาค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ วันหยุดวันพืชมงคลค่ะ ลูก 2 เดือนนมแม่ล้วน แม่ทานอาหารเผ็ด ลูกจะแสบก้นไหม กรณีที่ทานอาหารเผ็ดนะคะ คุณแม่ลองทานเผ็ดเล็กๆน้อยๆกันนะคะ อย่าเพิ่งเผ็ดจัด บางทีลูกจะไม่สบายท้องนะคะ มีแล้วเขาจะงองแง แล้วก็ อึเนี่ยเขาบางทีเขาจะอึแล้วมีไม่ อึลำบากค่ะ อึแสบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะงองแง ไม่แนะนำนะคะ ให้กินเผ็ดพอประมาณค่ะคุณแม่ ลูก 2 เดือนกินนมเยอะกินแทบจะตลอดเวลาปกติไหมน้องกินนมแม่ ถ้าช่วง 2 เดือนเนี่ยจะมีเรื่องของภาวะ growth spurt นะคะ ที่น้องจะมีการเจริญเติบโตพุ่งพรวด เด็กจะกินนมเยอะ ถ้าน้องปกติมาตลอดแล้วอยู่ดีๆมากินนมเยอะนะคะ ช่วง 2 เดือน น่าจะเกิดจากช่วงนี้จะมีอาการประมาณ 1-2 สัปดาห์ค่ะคุณแม่อายนะคะ คำถามต่อไปนะคะ คุณแม่ถามว่าน้อง 1 เดือนครึ่ง ทานนมทีละ 2 ออนครึ่งถึง 3 ออน บางทีร้องกินเกือบทุกชั่วโมง บางทีร้องกินเกือบทุกชั่วโมงเลย เราควรให้น้องกินไหมคะ เหมือนน้องจะหิว ไม่ควรกินเยอะเกินไป จะทำให้เกิดเป็นภาวะ over feeding ค่ะคุณแม่ ให้คุณแม่นะคะ กินแล้วเว้นห่าง 3 ชั่วโมง ถ้ากินขวดนมนะคะ พยายามแบบเบี่ยงเบน บางทีเด็กเขาร้องเนี่ยเขาไม่ได้หิวอย่างเดียว เขาร้องได้จากหลายสาเหตุ ต้องการให้แม่อุ้ม ฉี่ ปวดฉี่ ปวดอึนะคะ หลัง 1 เดือนเนี่ยจะมีรู้สึกปวดฉี่ปวดอึ ก็จะร้องไห้ ต้องการอยู่กับแม่ เนื่องจากช่วง น้องเนี่ย น้องจะมีการปรับตัวหลังจากเกิดนะคะ บางทีปรับตัวเข้าสู่กับโลกใบใหม่ เขาเคยอยู่ในที่แคบอยู่ในมดลูก เมื่อเขามาอยู่ข้างนอกนะคะ ก็จะไม่ชิน เขาก็มีการร้อง และสิ่งหนึ่งที่เขาทำได้ก็คือการร้องหรือว่าทางปาก การตอบสนอง ทางปากที่เขาต้องการนะคะ คุณแม่ก็รู้สึกว่าเหมือนเขาหิว จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่นะคะ คุณแม่ เพราะยิ่งที่ให้ขวดนมด้วยแล้วน้องได้นมแน่นอน มีคำถามคุณแม่ถามว่าผ่าคลอดแล้วยังไม่มีน้ำนมทำยังไงดี กี่วันแล้วคะคุณแม่กดเฉพาะนะคะ ถ้าในช่วงนี้นะคะเพิ่งคลอดเนี่ย 2-3 วันหรือว่า 3-4 วัน น้ำนมนะคะจะมาซึมๆนะคะ ในคุณแม่ ถ้าคุณแม่ครรภ์แรกนะคะ น้ำนมก็จะมาซึมๆในมันจะมารู้สึกว่ามาแล้วตึงนมตึงเนี่ยประมาณวันที่ 4 ถ้าท้องหลังจะมาประมาณ รู้สึกเต้านมตึงมีน้ำนมประมาณวันที่ 3 นะคะ สิ่งที่คุณแม่ควรทำคือให้น้องดูดเต้าบ่อยๆ ตามความต้องการของเขาเลยค่ะ คุณแม่กินน้ำขิงนะคะ น้ำอินทผลัม น้ำไม้นมนาง น้ำอุ่นนะคะ กินน้ำเปล่าเนี่ยค่ะ เยอะๆนะคะ แล้วก็เน้นให้ลูกดูดนมบ่อยๆ ตามความต้องการนะคะ แล้วก็คุณแม่อาจจะใช้การประคบร้อนเต้านมช่วย การนวดเต้านมด้วยตนเองช่วยได้ค่ะ ให้มีน้ำนม การประคบลูกประคบสมุนไพรก็ช่วยได้นะคะ